เออ สิงไฮเทค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยัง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อืมเฮ็ดคือเนาะ เอาว่าขึ้นเนี่ย บุญเอามันหนีไปโอ้ยอย่าแทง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  เฮ้ยเฮ้ย
เอฟซีก็จะบอกว่าบัวบานแต่มันไม่ใช่ลูกบัวบานเลยมันเป็นลูกดาว
อ่าแต่ เอาแล้วลูกไส้ยารถ ส่วนนี้คือบัวเสือนะครับ ต้องถือร่มด้วย สภาพอากาศเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝน โอ้โห เอฟซี นี่ สุนัข ทั้งสองเชือก ก็มากับบัวบานด้วย มาคิดดินี่ไปหาพลาย ขวัญเงินมา ตัวบักใหญ่เลย ที่ก่อนจะไปหาดาวนี่ เราต้องแวะบ้านอุ้มบุญก่อนนะ ผู้สาวกำลังอาบน้ำ บ้านบอก แวะหาเมียแป๊บนึง ห่างเหินมานานแล้วเรื่องผู้หญิง หาเมียหลวงก่อน เอาใจเขาหน่อย เดี๋ยวเขางอนฟ้องใหญ่ งานเข้า ไปหามีตังค์ด้วย มีตังค์เมื่อเช้าหลุดไปนู่นได้ไงอ่ะ คุณแล้วคุณไอ้ปุ้ยนู่นแหละ เฮ้ยภาพนี้เท่มากครับองครักษ์ องครักษ์พิทักษ์บัว ตระกูลบัว เฮ้ยเฮ้ยเห็นสาวไหมครับคึกครับคึกครับ
ดาวนี่
ไปเปล่า ไปขึ้นรถ
มากัดเหนียวตัวหน่อยไป
อืม
ไปกับพี่บัวไปหานาคีรถน้องดาวบ่
ไหนรถก็จอดไว้ไหนฮะ เยอะ เจ้าของก็ยังไม่ได้ขึ้นเราซัดก่อนเลยครับ
เอาไปถึงก่อนเขาเลยตัว
อืม
ผมขี่ได้ละขี่ได้
พี่อุด
เมียยังไม่ให้ขายครับ
โอ
หน้าน้ำท่ว
้
ให้น้ำท่วมก่อน
มคอยกสิขาย
ฮะ
หน้าน้ำท่วมหน้าพออุดเป็นหน้าน้ำท่วมสิขายอยู่ผู้ใดสิซื้อแน่สิออกรถให้ผัว
โอ้ผัวอ้วนอัว ผัวอยากได้เหลือเกิน
ผัวอยากได้แห้ง
โอ้ยเขาพาไปสี่ห้าวันนี่อยากได้เลยฮะ
มันเปียก
เดี๋ยวเพจอุดก็หมด passion นะฮะ ไม่เอาแล้วสิบล้อ สิบแปดล้อ
เอาวานดีกว่า
อืม
ช่วยผมเนี่ย
เดี๋ยวหาอยู่หาอยู่ มือเลย วันที่หนึ่งสี่โมงเย็น
โอเค
จัดไป
โอเค
ไอ้หนุ่มปอคอดำ กับสาวปอคอขาว
มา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  โอ้
โอ้โห
มามาเว้นมา
เย้ทำอะไรมาไหม หมาบริยาเนี่ยนะอุ้มบุญ ตีมากันเนี่ย บ้านบัวมันก็ขี้ดื้อเถอะวะ อุ้มบุญอยู่ซื้อนะอุ้มบุญ อยู่ซื้อนะไอเฮ็ดข้าวเดียว บ่โดนดอก เฮ้ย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 ไอขอหยอกแน่ ไอขอหยอกนะอีหลา อืมอีหลาอยู่ซื้อมายาดิน แป๊บเดียว เล่นด้วยกันนะแป๊บเดียว อย่าไปเสียมันเด้อ คำว่าแป๊บแป๊บนี่ โดนหลอกมาเกือบทุกรายนะ กับคำว่ารักนี่เพราะรัก โอ้โห หลอกฉันได้ลงคอ อืมอืมอืม คึกเถอะ เล่นกันนะครับตามภาษา ช้าง
มา มา มา
มันไปบ้านไหนนี่มันไม่เคยที่จะแบบ จะแบบว่า อยู่เฉยๆเลยนะครับ จะ จับเขาเป็นแฟนอย่างเดียวเลยบัวบานเนี่ย โถ่เอ้ย โอ้โห อืมเฮ็ดคือเนาะ เอาขึ้นนี่
มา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 
บุญเอามันหนีไปเอามันหนีไปมันเล่นแรง ไปใช้ลุง
มา
โอ้ยเนาะ เอามันหนีไปเอามันหนีไปเล่นแรง
มา
อือ
มา
มาไป
ถอยมา
ได้ติดสาวแล้วไม่กลับบ้านครับ
มานี่มา
ไม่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 กลับครับ
บัว
ถ้าบัวได้ติดได้ติดสาวแล้ว ไม่มีคำว่ากลับบ้านอ่ะอ้าวเฮ้ย อ้าวโลกอ่อนทันใด มีแม่โคได้ขุดดินครับโอ้โห ตลอดครับ
มานี่มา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 
ไม่ให้ควานจับนะฮะวันนี้ควานมาทำกระทงให้บัวบานนะ บุญเอามันหนีมันหนีมันหนี ปะมันเดี๋ยวบอ
ต้องปะเราะมานี่
อืม ป๋าผัวกับป๋าผัว ไป นี่ยังมีสายตามอง สายตามองหาผู้สาวแล้วนะ ก็เสียดายดี อยากได้เมียเมียกับบ่ได้ โอ้เสียดายดี อืมเอามันขึ้นมั่วๆเลย เสียงเหรอ กำลัง กำลังจะพอดรักกันคันเจียวก็ไม่น่ารีบ มาแล้วนะฮะ ยันห้อนยันห้อน ขึ้นเลยขึ้นเลย โดดขึ้นเลย
ขึ้นตรงไหนครับ
โดดขึ้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขับรถให้ครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอก่อน
โอ้
ดาว
ไหน
ดาว
โอ้
เฮ้ยเนาะ นี่ตาตาเหลือก
ดาวขึ้นแล้วบ่โอ้ยมาสิมาแย่งดาวขึ้นได้ดิ โอ้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวคุณเสือ
ฮะ
ให้เจ้าภาพเขา
โอ้โหเจ้าภาพเข้าใจเข้าใจ เจ้าภาพเขาต้องเปิดครับเจ้าภาพนี่
ถ้าใครไม่ให้ขึ้นไม่ให้ไปลอยกระทงนะพรุ่งนี้
อืม
ไปลอยที่ห้องสนุกเนาะ
อืมอยู่ไปลอยน้ำท่วมเลยเนาะ
ไปลอยน้ำท่วมเลย
นอนยังส่ง
เอาแล้วปัก ดาวบักบัวมาอีกแล้ว
ตีกันโลด
เดี๋ยวดีเด้อ รอดูนะครับวันที่หนึ่งเรื่องจริงผ่านจอนะฮะ อ่าเขามาถ่ายบัวบานนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมทุกเทปเนี่ย เวลาเอา บัวบานไปตัดต่อนี่ดาวก็ไปเหมือนกัน
เออเนาะทำไมต้อง
อันนี้ก็มีอุ้ยอย่าแท่ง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  เฮ้ยเฮ้ย
จะบอกว่าบัวบานแต่มันไม่ใช่รูปบัวบานเลยเป็นรูป
อ่าแต่แต่มันก็น่าน่ารักนะดาวตอนเด็กก็ทำดื้อดื้อดื้ออยู่ เป็นสีสันดีนะฮะ ดาวมันอยู่สิดาว เดี๋ยวกูแจกใหม่มึงเลย ไม่ให้ดิ้นนะ
เหลือเหลือสาวอุ้มนะยังไม่มาขึ้นอ่ะ
เขาขึ้นกันหมดแล้วบอ
ปีใหม่ก็ขึ้นแล้ว
โอ้โห เดอะแกงขึ้นหมดแล้ว ดาวบานดอก ขึ้นมันก็ได้บัวเอ้ยขึ้นมันก็ได้ดาว
เออเสียงรถเขาดัง
มาขึ้นดักรถอ่ะเออ
เออเสียงดังเด้อเสียง
เออเอาละครับดูครับดูท่าทางตื่นละ จะไปด้วยกับเขาได้ไหมนี่
ออกไปเถอะ
ดาวแล้วดาวแล้วดาว โอ้ยหน่อเบิงเบิงเบิง เอาแล้วลูกไส้อย่ารถ โอ้ยขี่แตกขี่แตกนะลูกไส้คอย โอ้ยขี่แตกแล้วอุ้ย ขี่แตกแล้วขี่แตกแล้ว ดาวมันขึ้นไม่ยานวะ มันขึ้นยานแท้ เออเออเออ เออเออ ต้องต้องมามาทุกวันนะครับ เออ สิงไฮเทค เว้ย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  มันติดติดขา โอ้ยตาย เมื่อไม่ใช่ว่าเราสะใจแห้ง พระเอกดีโอ้พระเอกดีไหม อ้าวรถติดเลย
รถติดครับรถติดมีผัวเป็นคนเลย
โอ้ยรถก็เสียงดังแท้นะ